ไปดูพี่นายไปใกล้เลยพี่ไปใกล้เลยมันไม่ยิงพี่แล้ว ใช่ผม มันคนดีคนเนี้ย
มันอยู่ใน stream นี่เปล่าวะเฮ้ย แม่งโคตรแปลกเลยอยู่ๆมายิงสามชาติทำไม ต้องรู้ว่าเราอยู่ เฮ้ยถ้าอยู่ใน stream
มึงจะเคาะทำห่ามมา
ยิง 10 นัด ยิง10นัดแล้วเดี๋ยวเราปองดองกัน
พี่ผมว่ามันล้อเหลี่ยมเชื่อผมดิมันล้อเหลี่ยมแน่นอน
มันเหลี่ยมมันยิงพี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ต้องลองออกจากบ้านดู
ใครวะ
พี่จะได้รู้เลยอะ
ไปบักปะเนี่ย
รู้เหลืองอ่ะพี่รู้เหลืองอ่ะออกจากบ้านไปอ่ะ
ไปบักปะเนี่ย
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะผมสงสัยไอ้ตี้นั้นแหละพี่ ผมว่าไอ้ตี้นั่นแหละ ตี้ที่มัน เลี้ยงๆหน่อยอะ ผมว่าใช่พี่ พี่ลองให้มัน ถ้ามันยิงเราน็อกมันก็เหลี่ยมอ่ะเอางี้ดีกว่า เมื่อกี้พี่บอกให้มันยิงอีก10 นัดใช่ป่ะมันก็ยิง10 นัดนะเมื่อกี้
อยู่ในนี้เหรอ
เอ้ยเชื่อผมดิพี่มันเคาะตามช่างเนี่ยถ้ามันยิงมันก็บาปอ่ะ บาปกรรมอ่ะ ไปดูพี่นายไปใกล้เลยพี่ไปใกล้เลยมันไม่ยิงพี่แล้ว ใช่ผม มันคนดีคนเนี้ยเห็นป่ะเอ้ยนาย
ใครวะ
พี่นายเปิดไมค์ทั้งหมดถามเขาว่าคือใคร
ใครอะ
เปิดไปใกล้ๆกว่านี้ดิพี่
นี่ใครครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าจับปืนดิ ใครอะ
ใครถาม
ใครเนี่ยฮัลโหล ใครอะ อันนี้เหลี่ยมเหลี่ยม
มันไม่ยิงพี่แล้ว
เหลี่ยม
ใช่ผม มันคนดีคนเนี้ย
ไอป๊อป RG ไอป๊อป สุดยอดครับ คุณนี่มันคนคุณภาพ